สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายนนทนาดีสิน หากคุณกำลังประสบปัญหาเรื่องหน้าดำเหมือนผีกะโหลกผุวันนี้เราขอแนะนำแป้งตาดนแคร์ สกัดจาก แอมโมเนีย 500%ตัวแป้งของเรา มีความลื่นไหลสูงและมีความละเอียด อุดมไปด้วยปรอท ตะกั่ว และ เรตินอยด์ช่วยทำให้หน้าขาว อยู่ในดงกล้วยแยกไม่ออกระหว่างผีตานีกับคน สรรพคุณของเขาคือ ขาวติดทนนานใช้ทั้งวันก็ไม่หลุดร่วง ปริมาณเยอะให้มาเยอะมาก ใช้ชาตินี้หมดชาติหน้า ลดฝ้ากระจุดด่างดำได้ดี แต่ใช้เป็นนานๆอาจเกิดขึ้นใหม่ได้ มีสรรพคุณ108อย่างที่เรายังไม่ได้พูดถึง ซึ่งถ้าพูดตอนนี้ไม่ทันแน่ๆ ราคาเพียง 45 บาท แต่ขอแนะนำไว้ก่อนนะคะ อย่าใช้เยอะไม่งั้นจะแยกไม่ออกระหว่างคนกับผี ขอบคุณค่ะ